สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังเรามาเริ่มกันด้วยประเพณีไทยเก่าแก่ดั้งเดิมเป็นประเพณีแปลกๆท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อ ยายกะลาตากะลี หรือว่า ปู่สังกษาย่าสังกสีไหมครับ หรือว่าปู่แสะย่าแสะเนี่ย เป็นอะไร นะ เมื่อไม่นานมานี้ ผมดูโทรทัศน์ เขาถ่ายทำเรื่องพิธีกินดงปู่แสะย่าแสะที่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเพราะว่าวันนั้นทีวีเขาออกนะมีเวลานิดเดียวเท่านั้นเองคนฟังยังไม่ทันเข้าใจอะไรนะครับ คือเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่รักษาอาณาเขตหรือว่าบ้านเมืองเนี่ยธรรมดาก็ เป็นเจ้าพ่อหลักเมือง หรือว่าเป็น ระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่ใหญ่ๆ นะ เป็นสิ่งที่เชื่อกันรุ่นต่อรุ่น จากเรื่องราวที่คนสมัยหนึ่งเคยเห็น จนกระทั่งเปลี่ยนวันเดือนปีไปนานแสนนาน เรื่องของเจ้าของดินแดนแต่เดิมอาจจะเปลี่ยนไปเป็นแค่เรื่องในนิยายหรือว่าตำนานเท่านั้น แต่ว่าเรื่องนี้มีหลักฐานยืนยันมาเพราะว่าประเพณีทำสืบเนื่องกันต่อมาไม่ขาดสายคือเรื่องของปู่แสะย่าแสะ ท่านผู้ฟัง ตามความเชื่อของชาวเหนือโดยเฉพาะชาวเมืองเชียงใหม่แต่โบราณนั้น เชื่อกันว่าเมืองเชียงใหม่ เป็นเมืองที่มียักษ์รักษาอยู่สองตน ตนหนึ่งชื่อปู่แสะหรือว่ายักษ์จิกคำ อีกคนหนึ่งชื่อย่าแสะหรือว่ายักษ์ตาเขียว ตามตำนานนั้นก็เล่าเรื่องของยักษ์สองตนนี้ว่าแต่เดิมเป็นยักษ์ดุร้าย ทุกๆ7วันเนี่ยจะจับคนกินครั้งหนึ่ง หรือว่าเมื่อครบ7วันแล้ว ชาวบ้านต้องหาคนมาสังเวยให้แก่ยักษ์ทั้งสองเป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่ง ยักษ์สองตนเนี่ย ได้เข้าไปอยู่ในข่ายญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระองค์ทราบในข่ายพระญาณว่า สถานที่ที่ยักษ์ทั้งสองดูแลปกปักรักษาอยู่นั้น การภายภาคหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศาสนา แล้วยักษ์ทั้งสองจะได้หยุดสร้างเวรสร้างกรรมแก่ชาวบ้านเสียที เมื่อเป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จมายังดอยที่ยักษ์ทั้งสองอยู่ แล้วแสดงปาฏิหาริย์ในยามค่ำคืนโดยทำการแผ่พระรัศมีออกเป็นฉับพลันรังสีครอบคลุมภูเขาทั้งลูก จนภูเขาทั้งลูกสว่างไสวเป็นสีทอง พญายักษ์ปู่แสะก็เข้ามาถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุไฉนท่านถึงได้มีอิทธิฤทธิ์อันน่าอัศจรรย์อย่างนี้ได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่ามีฤทธิ์ได้ ด้วยการถือศีล ยักษ์ปู่แสะก็ถามต่อไปอีกว่าศีลคืออะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าศีลคือการรักษากายวาจาใจให้สงบไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อยักษ์ทั้งสองคือปู่แสะย่าแสะได้รับฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ขอสมาทานเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งขอสมาทานศีล พอสมาทานแล้วก็เกิดความน่าอัศจรรย์ขึ้นแก่ยักษ์คือ เขี้ยวของยักษ์ปู่แสะย่าแสะเนี่ยหลุดออกไปจากปาก เป็นนิมิตหมายว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปู่แสะย่าแสะจะไม่ทำร้ายผู้คนอีกต่อไป ปู่แสะย่าแสะ สมาทานศีลห้าแล้วก็ขอรักษาศีลอย่างมั่นคงสืบไป แต่ขอพระพุทธองค์ว่าที่สัญญานะก็คือสัญญาว่าจะเลิกกินคนโดยเด็ดขาด แต่ขอให้คนทั้งหลาย มาเซ่นไหว้ตัวด้วยควายปีละครั้ง คือเปลี่ยนไปกินสัตว์แทน โดยกำหนดว่า ให้เซ่นปู่แสะในวันขึ้น15ค่ำเดือน9แล้วก็เซ่นย่าแสะในวันต่อไป นะ ตามตำนานยังกล่าวว่าเมื่อปู่แสะย่าแสะได้สมาทานศีลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองก็แยกย้ายกันไปรักษาศีล โดยที่ดอยคำก็มีย่าแสะทำหน้าที่ดูแล ส่วนที่ดอยเงิน หรือว่าดอยสุเทพนั้นมีปู่แสะทำหน้าที่ดูแล ในการเซ่นควายมีการระบุอีกว่า ให้ทำที่ดอยคำ ซึ่ง จุดที่ย่าแสะดูแลนั้นให้ทำการเซ่นด้วยควายดำ กลีบผึ้งหูเสมอเขา หมายถึงการหาควายมาเซ่นย่าแสะ ที่ดอยคำเนี่ย ให้หาควายสีดำรุ่นเยาว์ที่ยังไม่เคยผ่านการใช้ไถนาคือกีบของควายรุ่นเยาว์เนี่ย ยังเป็นสีกลีบรวงผึ้งอยู่นะออกเหลืองเหลืองเหลืองแก่เหลืองอ่อนอยู่ยังไม่เป็นสีดำ อันนี้หมายถึงกีบเท้าควาย ส่วนหูเสมอเขานะหมายความว่าระดับหูกับเขานั้น ยาวเสมอกันแล้ว แล้วค่อยเอามาให้ ย่าแสะกิน ส่วนที่ดอยเงินหรือว่าดอยสุเทพนั้นปู่แสะรักษา ให้หาควายเผือกเขาคำ คือควายที่มีลำตัวสีขาวแล้วก็เพิ่งจะแรกรุ่น เขาควายยังออกสีเหลืองๆอยู่ มาเซ่นแก่ปู่แสะนะ ชาวเมืองเชียงใหม่เชื่อว่าเมืองเชียงใหม่นั้นมีปู่แสะย่าแสะรักษาก็ทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์ แต่หากปีไหนที่ไม่ได้ทำการเซ่นไหว้ปู่และย่าแสะก็อาจจะทำให้ปู่แสะย่าแสะไม่พอใจ อาจจะเพิกเฉย พอปู่ย่าเพิกเฉยผีป่ามันก็มาทำร้ายคนในเมืองได้ ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณจนถึงปัจจุบันก็ยังคงให้ความสำคัญแก่พิธีเลี้ยงดงหรือว่ากินดง ซึ่งเป็นพิธีเซ่นไหว้ปู่แสะย่าแสะแล้วก็พญายักษ์ผู้รักษาเมืองเชียงใหม่มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ในปัจจุบันการเซ่นปู่และย่าแสะทำพร้อมกันในวันเดียวทำขึ้นในจุดเดียวกันไม่ได้แยกทำอย่างสมัยก่อนสมัยก่อนเขาแยกทำคนละดอยคนละวัน ปัจจุบันก็ใช้บริเวณตำบลแม่เหียเป็นสถานที่จัดงาน เนื่องจากสถานที่นี้ถือกันตามความเชื่อของชาวบ้านว่าเป็นดงยักษ์หรือว่าที่อาศัยของยักษ์ นอกจากนั้นยังกล่าวว่าที่ตำบลแม่เหียนี้เป็นสถานที่ที่ปู่และย่าแสะเคยมาจับคนกินในยุคโบราณ ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าสถานที่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยักษ์ทั้งสอง คือปู่แสะย่าแสะจะมารับเครื่องสังเวย สำหรับเนื้อหาของพิธีกินดงนั้นเป็นพิธีเก่าแก่ที่ทราบว่าอย่างน้อยก็มีเป็นหลายร้อยปีแล้วอาจจะถึงพันปี โดยมีการเริ่มฟื้นฟูขึ้นในสมัยของเจ้าแก้วนวรัตน์มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน จากการสอบถามชาวบ้านว่าพบว่าประเพณีกินดงเป็นพิธีที่ดวงวิญญาณ ปู่แสะย่าแสะจะมาใช้ร่างกายของมนุษย์คือ มาสิงมาทรงในร่างของคนในการกินเครื่องสังเวย เพราะฉะนั้นทุกปีทางตำบลจะต้องหาร่างทรงให้ปู่แสะย่าแสะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนร่างทรงมาแล้วถึง8คนคนสุดท้ายนี่ก็คือชื่อคุณเกียรติศักดิ์ณลำปาง เขาเล่าว่าการมาเป็นร่างทรงปู่แสะย่าแสะนั้น ตัวท่านเป็นผู้เลือกเองนะ คือปู่แสะย่าแสะมักจะเสาะหาร่างที่เป็นคนต่างถิ่น เพื่อให้เห็นว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงทรงจริงทั้งนี้ก็เพราะคนต่างถิ่นจะไม่รู้เรื่องราวภายในท้องที่ แต่พอมาลงทรงแล้ว คนคนนั้นกลับสามารถรู้เรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นที่น่าเชื่อถือแก่คนทั่วไป ในการประทับทรงปู่แสะย่าแสะ เมื่อปี 2548 นี้ เมื่อเริ่มพิธีจะเริ่มจากการเชิญภาพพระบทภาพพระบทก็คือภาพพระพุทธเจ้าที่วาดลงในผ้าขนาดใหญ่ ภาพพระบทที่ชาวบ้านใช้ทำพิธีกันอยู่ทุกวันนี้เป็นภาพที่ปักขึ้นตั้งแต่ปี 2469 แล้วก็ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เหตุที่มีการใช้ภาพพระบทนั้นเพราะตามตำนานกล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวกับปู่แสะย่าแสะว่า ตราบ เท่าที่ตถาคตยังเคลื่อนไหวอยู่ตราบนั้นปู่แสะย่าแสะอย่าได้กินคนเลย เมื่อพระพุทธเจ้าเข้านิพพานละสังขารไปแล้วชาวบ้านก็พร้อมใจกันสร้างภาพพระบทนะคือเขียนในผ้าทำการแขวนไว้ตามต้นไม้เวลาลมพัด ก็จะมีการเคลื่อนไหวเสมือนว่าพระพุทธเจ้ายังเคลื่อนไหวอยู่ ปู่และย่าแสะจะได้ไม่กินคน การแห่ภาพพระบทนั้นจะทำการแห่มาพร้อมกับคนทรง โดยคนทรงจะนั่งบนเสลี่ยงมีคนหามมาให้ส่วนภาพพระบทนั้นจะบรรจุอยู่ภายในโลงไม้อย่างดี เมื่อมาถึงประรำพิธีจะมีการเชิญทรงดวงวิญญาณลงร่างของคนทรงก่อน ดวงวิญญาณดวงแรกที่จะมาประทับร่างทรงคือท้าวก้อนคำ หรือว่าเจ้าพ่อก้อนคำเนี่ยเป็นลูกคนหนึ่งของปู่แสะย่าแสะ ทำหน้าที่รักษาดอยคำ เมื่อท้าวก้อนคำลงร่างแล้วก็จะทำการตรวจตราดูเครื่องสังเวยปู่แสะย่าแสะว่าครบถ้วนดีหรือเปล่า จากนั้นเมื่อสั่งการในสิ่งที่ขาดเหลือเรียบร้อยแล้วก็ออกจากร่างไป จากนั้นก็เชิญภาพพระบทขึ้นไปแขวนไว้บนต้นไม้ ขณะที่ทำการเชิญขึ้นนั้นพระสงฆ์จะทำการสวดให้ศีลให้พรสวดพระพุทธมนต์ก่อน เมื่อทำการชักภาพพระบทผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านจะพากันโปรยข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็ประพรมภาพพระบทด้วยน้ำส้มปล่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล ภาพพระบทนั้นจะเป็นภาพพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกมีพระอินทร์พระพรหมที่อยู่ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรทำกิริยากราบพระองค์อยู่ เล่าว่าหากปู่แสะย่าแสะกินอิ่มแล้วจะเกิดปาฏิหาริย์คือภาพพระบทจะแกว่งไกวราวกับมีชีวิตทั้งที่ไม่มีลม แสดงให้เห็นว่าปู่แสะย่าแสะกินอิ่มแล้วนั่นเอง ทีนี้เมื่อการ ชักภาพพระบทเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะทำการเชิญเครื่องสังเวยเข้าสู่ประรำพิธี ควายที่จะถูกฆ่าก็เตรียมไว้ตั้งแต่เช้าเขตประรำพิธีจะทำเป็นไม้ไผ่ล้อมรอบเอาไว้มีการผูกสายสิญจน์โดยรอบแล้วก็ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในเขตวงสายสิญจน์ เพราะว่าหากเข้าไปแล้วจะถือว่าเป็นอาหารของยักษ์ตามไปด้วยก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ๆเลย ภายในจะมีการสร้างประรำพิธีสูงศอกหนึ่งเอาไว้อีกชั้นหนึ่งสำหรับเป็นที่ไว้ซากควายและเครื่องใน สถานที่ชั้นในในที่ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เพราะว่าถือเป็นเขตเฉพาะของปู่แสะย่าแสะอย่างแท้จริง โดยรอบจะมีศาลเพียงตาสำหรับวางเครื่องเซ่นไว้ตามจุดต่างๆอีกด้วย เมื่อทยอยเอาเครื่องเซ่นไปไว้ในประรำพิธีจนหมดเรียบร้อยจะทำการอัญเชิญดวงวิญญาณของปู่แสะย่าแสะประทับทรง ทั้งนี้แต่โบราณเชื่ออีกว่าเมื่อปู่แสะย่าแสะประทับทรงนั้นห้ามไม่ให้เด็กเข้าใกล้ หรือว่าห้ามสบตากับร่างทรงที่กำลังมีปู่แสะย่าแสะประทับร่างอยู่ เพราะถือกันว่าหากยักษ์ลืมตาใส่ใครคนคนนั้นจะไม่สบาย ในการประทับทรงนั้นก็ไม่แน่เสมอไปว่าปู่แสะย่าแสะจะมาประทับทรงเองเพราะว่าหลายครั้งลูกของท่านมาแทนมาประทับทรงแทน ตามตำนานกล่าวว่าปู่แสะย่าแสะมีลูกทั้งหมด32คนในการเซ่นไหว้นั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งมาประทับทรงแทนก็ได้อย่างในปี 2548 นั้น ดวงวิญญาณที่ลงมาประทับคือเจ้าบรเพชร เป็นลูกคนหนึ่งของปู่แสะย่าแสะนะ เป็นยักษ์เหมือนกันลงมาประทับทรงแล้วก็กินเครื่องสังเวยดิบๆต่อหน้าคนทั้งหลาย บางทีก็เป็นเจ้าแม่คำเขียวซึ่งเป็นหนึ่งในลูกของปู่แสะย่าแสะเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของปู่แสะย่าแสะลงมาก็เป็นอันใช้ได้ ในขณะที่ ปู่แสะย่าแสะลงประทับทรงนั้นร่างทรงจะมีอาการหายใจไม่ออกอาเจียนแล้วก็หมดสติไป สักครู่ก็จะชักตึงตังขึ้นมา ผู้ชายเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ต้องมาช่วยกันจับตัวกันไว้ จากนั้นก็เอาผ้าผูกหัวสีแดงมาผูกให้ร่าง ปู่และย่าแสะก็จะประทับทรงเต็มที่ควบคุมร่างกายจิตใจอย่างสมบูรณ์เพื่อเริ่มพิธีสังเวยต่อไป เมื่อประทับทรงอย่างสมบูรณ์ปู่แสะย่าแสะ หรือว่าดวงวิญญาณที่เป็นลูกของปู่และย่าจะตรงปรีเข้าไปที่เครื่องสังเวย ในเขตเฉพาะของปู่แสะย่าแสะก่อน เพื่อไปทำการสมมุติในการหักคอควายกินเครื่องในกินเลือดสดๆจากควายนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็จะยื่นเหล้าที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ให้ตอนนี้จะเป็นที่สนุกสนาน เพราะว่าปู่แสะย่าแสะหรือว่าดวงวิญญาณที่ลงมาประทับทรงนั้นจะทำการกินโชว์ให้ชาวบ้านดู และบางครั้งก็ทำการป่ายปีนเข้าไปกินเนื้อควายสดๆบนต้นไม้ด้วยตามปกติปู่แสะย่าแสะจะลงมาทรงเพื่อกินเครื่องสังเวยเพียงครู่ก็กลับ แต่ในปีนั้นเป็นปีพิเศษเพราะว่าวิญญาณที่ลงมาสอนชาวบ้านด้วยพูดตักเตือนเรื่องต่างๆด้วย โดยเรื่องสำคัญที่ท่านพูดเอาไว้ก็คือเรื่องภาพพระบท ท่านบอกว่าห้ามเปลี่ยนให้ใช้ของเดิมต่อไป อีกเรื่องหนึ่งคือท่านเตือนห้ามไม่ให้ชาวบ้าน ขายที่ของปู่ย่าตายายห้ามตัดต้นไม้ทำลายป่าเพราะว่าต้นไม้ทั้งหลายเป็นที่สถิตของเทวดาเจ้าที่ ท่านบอกว่าถ้าหากว่าขายที่เนี่ยยักษ์ทั้งหลายเมื่อหมดที่อยู่ก็จะมากินมนุษย์ เทวดาทั้งหลายเมื่อโดนมนุษย์ทำลายต้นไม้ที่สิงสถิตก็จะลงโทษมนุษย์ตามไปด้วย แล้วก็ทำการสอนเรื่องต่างๆให้ชาวบ้านเป็นคติธรรม จากนั้นก็ทำการผูกสายสิญจน์ให้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ของตำบลแม่เหีย จากนั้นก่อนออกจากร่างก็ให้พรแก่ผู้ที่มาโดยมีใจความว่าพวกภูตผีปีศาจกลัวกู กูจะคุ้มครองมึงสิ่งใดที่กูได้เห็นได้ครอบครองมีแก้วแหวนเงินทองเป็นต้นขอให้มึงได้ครอบครองด้วยเช่นเดียวกัน กูมีความสุขฉันใดก็ขอให้ลูกหลานมีความสุขฉันนั้น ขอให้ลูกหลานมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจากนั้นก็ออกจากร่างไป พิธีกินดงหรือว่าเซ่นปู่แสย่าแสเนี่ยถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่ช่วยหล่อหลอมจิตใจชาวบ้านให้เป็นหนึ่งเดียว ทำให้ชาวบ้านได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นการประสานระหว่างความเชื่อเกี่ยวกับภูตผีปีศาจกับพระพุทธศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียว พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางใจอันเกี่ยวกับการละจากความโลภโกรธหลง ซึ่งชาวบ้านน้อยคนที่จะเข้าถึง แต่ดวงวิญญาณปู่แสะย่าแสะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านให้ความนับถือแล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าเนื่องจากมีความใกล้กันเกี่ยวกับชีวิตวิถีชีวิตการกินการอยู่ ปู่แสะย่าแสะจะคอยคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยประทานแก้วแหวนเงินทองความอยู่สุขสบายในทางโลกนี้ทั้งบุคคลผู้ที่จะได้รับการคุ้มครองหรือว่าได้พรจากปู่แสะย่าแสะนั้นต้องรักษาศีลนับถือพระพุทธเจ้า ดังนี้เองจึงเป็นการทำให้ผู้คนอยู่ในกรอบของคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาโดยมีปู่แสะย่าแสะเป็นผู้เชื่อมโยงบังคับ พึงเห็นได้ว่าวิถีชีวิตคนเรานั้นผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายระดับ ที่พึ่งทางใจก็มีหลายระดับ โดยแต่ละระดับนั้นสามารถจะเชื่อมโยงถึงกันได้ ดังเช่นพระธรรมชั้นสูงเกี่ยวโยงกับความเชื่อเรื่องปู่แสะย่าแสะของชาวบ้านในพิธีกินดงที่เชียงใหม่นี่ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ